อ่าสวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมากันอีกแล้วครับ Toilet Tower Defense นะครับ ครั้งนี้เรากลับมาเล่น เล่นเล่นกับ FC นะครับมากดเอาฟรีๆอ่ะเอาฟรีให้หมด เออเร็วๆเลยเออไม่ให้ไม่ให้ก็ช่างมันนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาเงินคูณมาก่อน รอแป๊บนึง โอเคโอเคเข้าเลย โอเคแค่แค่สองคนพอนะทุกคน มา มาแล้ว กด Nightmare เลย อืมเดี๋ยวผมจะวางซันต้าไว้แถวๆหน้าหน้าเลย เพราะว่ามันมันจะจะพอพวก Skibidi มันจะได้ทำให้มัน นอนหลับไงเออ เอ้ยอ้าวเฮ้ยทำไมผมไม่วาง อันนี้ไปเนี่ย โหเอ้ย ไม่วางกรีน เออเดี๋ยว อืม อืมเดี๋ยวก็เนี่ยวางได้แล้ว แล้วโดนตรงนี้ด้วย นี่ easy เลยหลุดก็ไม่เป็นไร ยังมีตัว slow ช่วยอยู่นะ รู้เปล่าไอ้บอไอ้ นี่ไอ้บอไอ้ ปิ้ว อือหือ ฮึดงัดงัดงัด นี่ใช่เลยตัวนี้ต้อง เอ๊ะอัปเกรดก่อน กรีลูเซอร์ กรีลูเซอร์ ฮึด ฮึดอัพ โอเค ปิ้วปิ้วปิ้ว โอเคได้แล้วได้เงินอัพแล้วปิ้ว ปิ้ว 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 หลุดมาก็โดนกรีนช่วย ปิ้วปิ้ว ปิ้วตัวไหนหลุดมาก็โดนกรีนช่วย แล้ว หลุดไม่ได้แล้วโอ้โหบอสทอยเลน่าแล้วเหรอ จะไหวไหมเนี่ยทุกคน skip ไปก่อนเลยแล้วก็ นี่อัปเกรด โจมตีโจมตีถ้าคุณโจมตี นั่นมันนายอำเภอลาบาดาครับ เออเอออุ้ยโอ้โห ปิ้วหนึ่งสองปิ้ว ต้องโดน slow ปิ้ว ปิ้ว นี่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 แบก แตก โอเค โคตรชิวอ่ะทุกคนดู ดู ดูดูดู อ่ะทุกคนจะงงสงสัยไหมว่าทำไมผมถึงได้กรีนมาเพราะผมไปแลกมานะทุกคนผมไปแลกกรีนเลเซอร์มา ผมแลกมาก็ได้เลย มีคนใจดีแลกกับผมด้วยฮิฮิ ผมโชคดีเฉย เขาบอกว่า เรามีกรีนแลกไหม ผมก็เลยตอบยอมรับ นะ นี่ วางอัปเกรดไป นี่อัปเกรด อืม อืม ยิง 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 เดี๋ยวสิ มีเงินเท่าไหร่ อือหือ มีเงิน โอเค อัพตัวนี้ ตันแล้วก็ อ๋อ อันตัวนี้มันช่วยทำให้ไม่ไม่หลับนะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวบอก เอฟ สี่ แป๊บนึง เนี่ย ผมบอกให้มาวางไว้ตรงนี้ อีกที่ นึง เพราะมันจะได้ทำให้ให้กรีนไม่หลับ ไม่บอก เนี่ย ไม่ใช่ตัว นั้น เป็นตัวสีเขียว อืม อืม นี่มาวางไว้ตรงนี้ โอเค แล้วอัพให้ตันด้วย เพราะว่ามันจะได้ช่วย เออ มันช่วยได้ดีมากตรงเนี้ย กันหลับไง ช่วยกันหลับ เด็ก โอเค ได้เงินมาอัปเกรดแล้ว ไม่เอาไม่ใช่ได้เงินมาวาง อัปเกรด Cinema Titan อืม เนี่ยตัวไหนโดนบอกเลยว่าต้องร้องแอ่งแอ่ง หาแม่เลย อืม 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 นี่ ตัวหนึ่งต้องอัปเดตอยู่ให้ตันด้วยเนาะ โอเค แล้วมันจะทำไมนะ อืม มัน ผมรู้วิธีขึ้น แบบดิจิตอลก็คือขึ้นแบบนี้เนี่ย นี่มันไง ขึ้นมาได้เลย อีกวิธีหนึ่งก็ ต้องนี้ ต้อง ต้องเซียนมากๆนะต้องกระโดดเนี่ยแล้วขึ้น ต้องเป็นเฉพาะคนเซียนๆนี่แหละถึงจะขึ้นได้ ผมมันเซียผมเซียน obby นะทุกคน ผมเซียน เล่น obby บ่อย ก็เลยเซียนนะทุกคน นี่ นี่ไง ได้ด้วย เป็นไงทุกคน กระโดดปุ้งทับ Skibidi แตกเลย ชิง โดนแทงเข้าไปยังไม่ ยังไม่เข็ดอีกใช่ไหม ต้องโดนอีกสินะ ย่า แบก แตก แตกหนึ่งศพไม่สวย อืมก็จริงแตกหนึ่งศพไม่สวย ปิ้วปิ้ว ปิ้ว ดีไม่หลับเพราะว่ามีตัวนี้ช่วยอยู่ นี่ เป็นไงโคตรดีมีตัวช่วย อืม อืม โอเคเดี๋ยวเนี่ยเนี่ย <laughs> วางตัวสีเขียวไว้ตรงนี้แต่มันเขียนว่าวัน เนี่ยไว้ตรงนี้อีก เออไททันจะได้ไม่หลับ เดี๋ยวดิ ทันยัง อือหือ แม้แต่จะเป็นผู้เล่นใหม่นั่นเองเล่นเซียนเลย
Let's go.
ยังเล่นได้ดีแต่ตอนนี้กรีนตันแล้ว ย่า โอเคตันแล้วเราก็ไปอัพตัว ฟาร์มเงินซานต้าต่อ ฮิฮิ เนี่ยดูทุกคนโคตรเหมือนผมอะแต่งตัวซะเหมือนผมเลยดู แต่ของผมสูงกว่าแล้วเหลี่ยม ผมผมปรับตัวให้มันเหลี่ยมนี่เลย เนี่ยหน้าตาเหมือนไหมนะ ก็คล้ายอยู่นะ แต่ของผมมันจะ สูงหน่อยนะ อันนั้นเตี้ย เตี้ยแล้วดูไปดูมาเริ่มตลกหน่อย อืมใช้กรีนจัดการซะเลย นี่เอาอีกตัวหนึ่งช่วย วางไว้ตรงนี้นี่แหละ อืม จะได้ดีไง อือหือ Skibidi top top yes skibidi top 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 อีอี top top yes yes skibidi dom dom ทิวไหนอีอี เรียบร้อยเรียบร้อยโดนโดนเพิ่มมีกรีนเลเซอร์นี่โคตรสะดวก ปิ้วเป็นไงทุกคน ว่าแล้วแผนผมมันใช้ได้ด้วย มันมันก็จะโดนตัวนี้แทนใช้จริง โอเคโดนโดน โดนชิง โดนแทงไปแล้ว ยังไม่เข็ด ที่ คูดาวศูนย์จุดสอง คูดาวศูนย์จุดสองแล้ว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 โอเคหนึ่งแสนแล้ว หนึ่งแสนยังจะคงน่าจะจัดการได้อยู่ หนึ่งแสนโอ้ยโอ้ยโอ้ยแตกแล้วทุกคนโอเค เรียบร้อย อัปเกรดไททันซีนีมานี้ ให้บอกว่าอู้ ฉันได้ทำงานอย่างเดียวเลยนะ หนักด้วย ก็หนักจริงอะ เออจริงตอนที่มันโดนระเบิด เนี่ย เนี่ย อ้าวหลับ หลับแต่พวกอ๋อมันช่วยกันได้เหรอ เพียงแต่รู้มันช่วยกันได้ หลุดแล้วโอเคหลุดแล้วยังช่วยได้ แล้วพอ Skibidi มันร้อนไม่ได้หรอก เฮ้ย ยู เอฟ โอ โดน slow โดนตัว slow เข้าไปเป็นไง อย่าล่องนะอย่าล่องหมุน เออ นั่นไงทำ damage ไม่ได้แล้ว เออทำ damage ได้แล้วอืม เออแล้ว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  ตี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  โอเคตาย แล้วพวก Skibidi Dom Dom ตายแล้ว อืม เรียบร้อยจบ Skibidi Dom Dom ยเซต นี่อุ้ย rocket rocket เอ็งจำภาพตอนนั้นได้ไหม เอ็งชนพี่คิริโตะเอ็งต้องแตก อืม เอ็งชนพี่คิริโตะ พวกเอ็งต้องแตกที่ ที่ทำให้ฮอนด้าเป็น ที่ตอนแรกที่ที่พี่คิริโตะจะไม่ตายแต่คนซีเคทเอ็นเจนั้น ทำให้พี่คิริโตะ ดื้อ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 เตเดียวเดียวเดียว เนี่ยมันมันมันจะพาไป แม้แต่บอสก็ตาม บอสมันก็อย่างนั้นเนี่ยโอ้ย slow แล้วก็ slow ฉันโดน slow motion เนี่ยซานต้า ซานต้าที่เอามาวางไว้ข้างหน้าจะได้ดีตัวฟาร์มเงินเลยเนี่ย ใครเป็นคนใจดีเหมือนผมบ้างคือแบบว่าให้ ใครขอตัวให้หมด ถ้าใครใจดีบอกเลยว่า เป็นคนที่ใจดีมากๆมาก มันก็ใจดีนะทุกคน แต่ที่รู้คือมันลด สุดยังช่วยได้ฮิฮิยังมีตัวป้องกันไว้อยู่ฮิฮิ อะฮิอะฮิอะฮิ ตืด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 เดว เอ้าเฮ้ย ตื่นเอ้ย โอเค อัพ อัปเกรด โอเคยิง ยิงอีกนัดหนึ่ง ยิง อืม แต่กรีนไม่หลับโชคดีหน่อย ที่กรีนไม่หลับ กรีนลูเซอร์ ไม่กรีนเลเซอร์แล้วกรีนลูเซอร์ <laughs> ไม่ไงตื่นด้วยความรวดเร็วตื่น เราก็ตื่น อะไรเนี่ยยังโหด อืม เนี่ยโดนยิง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 อยู่นิ่งไม่ได้โดนยิง โดนยิง โดนยิงอยู่นิ่งไม่ได้โดนยิง โดนยิง โดนยิงอยู่นิ่งไม่ได้ โดนยิง โดนยิง เดี๋ยวตัวพวกนั้นมันตัวเริ่มต้นที่ดีนะทุกคน เหมือนกินเลเซอร์ก็เริ่มต้นได้ดี เนี่ยวางสองตัวก็ดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งนะทุกคนมาเดี๋ยวผมก็จะวางไว้ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมจะวางไว้อีกตัวหนึ่งโอเคโอเคโอเค เร็ว กิบดีตบตบยาชีสกิบดีตบตบน้ำแซงน้ำแซงพี่ขาตรงตา โดนชาเลเมชั่น ชาโยโมชั่น ชาโยโมชั่น สโลโมชั่น นี่ นั่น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  นั่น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  จะไปไม่ได้เลย แบก เสียดายจังเลย เอฟ ซี ไม่มีตัวฟาร์มเงินจ๋าป่า ถ้ายังเล่นไม่ค่อยโหดด้วย อืม เออทำไมมันชาร์จแปลกๆช้ามาก นี่อัปเกรดไปเลย อืม ตันละ อืม วางกรีนเลเซอร์สองตัว แถวละสองตัวเลย อืม วาง เอ๊ะเอ๊ะนั่นนั่นนั่น เอ๊ะ เอ๊ะ มันช่วยได้สองที่เลย เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่เงินเป็นหมื่นนะ เรียบร้อยหลับ หลับออกวิ่ออก วิ่หลับเลย โดนทำนอนหลับ ตื่นตี ตื่น เติมเติมเติม จืดจืด จืด เนี่ยยังไม่ทันออกมาเลย เนี่ยได้ออกมาแป๊บเดียวเอง แตกแล้ว แตกแตกรัวแตก แตกรัวดิเอาดิ เอาดิแตกรัว แตกรัวแตกแตกแตก โดนจีเลเซอร์ ลุยเลเซอร์ ชิง แล้วแถมยังโดน slow อีกด้วย skip ไปซะเลย เพื่อไม่ใช้เวลาเพื่อไม่ได้เป็นการเสียเวลา นั่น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  อย่างชิวอะทุกคน auto ไปเลย มา ชิวมากโคตร auto ต้อง auto เลยเมื่อกี้พูดผิด แต่ตัวนี้อย่าหลับก็พอ เอ้ยกันได้กันได้ ไม่หลับหรอกจ้าไอ้บอยปิ้ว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  ปิ้ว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  ชิ เอ้ยมันจับแล้วรวมกันทุกคนเรียบร้อย อ้าว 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 เฮ้ย เฮ้ย rocket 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 ใจเย็นใจเย็น rocket rocket เอ็งเอามันโดนต่อตัวน่ะ เอ็งซิ่งมากอ่ะเอ้ยเอ็งโชคดีอ่ะ rocket ทำไมเอ็งโชคดีอ่ะเอ็งไม่โดนต่อตัว แต่เอ็งกำลังจะรอดแต่ ว่าของเอ็งบางคนน่าจะรอดนะ บางตัวก็ไม่รอดเอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เนี่ยโอเคบอกแล้ว เร็วๆ ด่วนเลย ด่วนเลย บอกว่านี่เร็วๆ เร็ว เฮ้ยเย่ๆนะ อือหือไหนลองนับตัวดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก หนึ่ง เจ็ดแปด เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เฮ้ยสิบดิ เฮ้ยเดี๋ยวบอกเนี่ยเร็ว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  เร็วเร็วเรียกแล้วเนี่ย ผมอุตส่าห์เรียกแล้วมันไม่ได้ยินปะเนี่ย เออ มันจะได้โดนไททันด้วยอ่ะเออ ไททันมันจะได้โหดโหด มันจะได้โหดนี่มันไง ดู ตื้อตื้อดีตื้อเต้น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  นี่ เริ่มจะช่วย เลย เพราะว่ามันมันถูกไหม เนี่ยคนนี้เขาน่าจะไม่รู้นะว่าตัวนี้มันช่วยอะไรมันช่วยทำให้ให้หายนอนหลับจากที่มันนอนหลับแต่ไม่นอนหลับ อืมมีประโยชน์ เออตอนก่อน damage มันได้แปดร้อยหรือเปล่าหรือเปล่าทุกคนผมจำไม่ได้บอกหน่อย ผมจำไม่ค่อยได้งั้นเดี๋ยวทุกคนบอก ผมหน่อยนะว่าว่า ว่าอันนี้หรือเปล่ามันได้อันนี้หรือเปล่า ปล่อยลำแสงไม่หลับไว้ไว้ทำอะไรไม่ได้หรอกไว้ ไว้โดน แบก เรียบร้อยอัปเกรด เนี่ยเหมือนเริ่มเหมือนกันละ ถ้าดูอย่างเงี้ยทุกคนดูดิ ดูไม่ชัดเลยแป๊บแบ๊บ เออเหมือนอันเนี้ยมันมันมันเป็นมันก็มีเหมือนกันอะ เหมือนมันมีเลย อืมแตกเอ็งต้องแตก กรีนเลเซอร์ช่วย slow ต้องช่วย slow motion ตัวที่เอ็งถืออยู่มันมันถือไม่ได้แล้วจ้า เรียบร้อยโอ้โหตัว toxic มาเอ้าเอ้าวางไว้สามตัวช่วยกันเลยเหรอ อึด เร็ว อืม อืม อึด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  อันนี้เหมือนมันยิง auto เลยตัวหนึ่งอะ ถ้าเหมือนมันยิงไว้ auto เลยเนี่ย ปี ปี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  ปีปี ปิ้วปิ้ว นั่นนั่นนั่น จื ปีโอ้โห อือหือ ยังโหด โอ้โห hyper นะดีที่สุดแต่ผมไม่มี hyper แล้วทุกคนเออมันทุกคน งั้นเดี๋ยวทุกคนช่วยเก็บกล่องอันนี้ที่สามารถสุ่มได้ hyper เอามาให้ผมผมสุ่มได้ไหม เก็บคนละหนึ่งกล่องก็ได้กดเก็บกี่กล่องก็ได้นะทุกคนตามใจอ่ะ อืมเพราะว่าผมอยากเอามาสุ่มเล่นๆเฉยๆเอามาสุ่มเล่นๆถ้าได้ hyper นี่ผมโคตร happy ผม happy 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 ดิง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  happy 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 ดิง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  ชิง แล้วตอนนี้ผมมี green laser แล้ว อื พันเจอร์ เรียบร้อย โอเคโอ้ย ย่อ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  อืม มันกันไม่ได้ เออเหมือนตัวนี้มันจะช่วยทำให้ Skibidi มันกันโล่ไม่ได้นะ อืม Plunger Skibidi มันทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าเราบอกว่าปีนเป็นลิงเล่นแล้ว เรียบร้อยขึ้นอ้าวอ้าวหาทางขึ้นอยู่ เนี่ยทุกคนมันมันปีนได้จริง เฮ้ยเอ้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เห็นคนขนาดผมยังไม่ได้กระโดดนะ เนี่ยขนาดผมยังไม่ได้กระโดดเลย เอาฝั่งนี้ใหม่ใหม่ดิ เอ๊ะ เออได้จริงอ่ะ อันนี้ผมกระโดดเองนะ เออมันขึ้นไม่ได้ตรงนี้ อึดอึดอึด อึด อืม เอ๊ะ มีเงินอัพแล้ว กระโดดอืม ก็ปีนไม่มามันไก อืม มันคือเอสเตอร์ มันกี่มันกี่มันกี่ อุตส่าห์ปีนขึ้นไปได้แล้ว ตัวที่มันเหลือรอบสุดท้ายมีโอกาสที่มัน เข้าไปอันนี้ได้ โอเคผมมาได้แล้ว ว้า แว่ แว่ ยอกแว่ แว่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  แว่ แว่ ยอกแว่ แว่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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูที่ว่ามันสามารถช่วยได้ตรงไหนได้บ้าง เนี่ยตรงนี้ช่วยได้ใช่ไหม นี่มันจะได้ช่วยได้นะ กัมเบอร์สกบึ้มบัมบัมบึ้มบัมบัมบึ้มบัมบัมโบ บึ้มบัมบัมบึ้มบัมบัมบึ้มบัมบัมโบสกาตูลาเลสตูลาเลกัมเบอร์ เฮ้ยเฮ้ยกลับมา ไปกัมเบอร์ ผมเอาทางลัดขึ้นดีกว่า คนขี้เกียจแล้ว เออทุกคนที่จริงอ่ะขึ้น ขึ้นแบบผมแบบนี้ก็ได้เนาะ โอเคโอเค อืม นี่ยำหน้ามิงกี้ อันนี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเรียบเลย มาได้ เอ้ยอัปเกรดเต็มตัวอัปเกรด อัปเกรด โอเคแล้วปีน ปีนต่อเนื่อง แล้วก็แล้วก็แล้วก็ แล้วก็ เออเออเรียบร้อยมาได้อยู่แล้ว เนี่ยผมจะอยู่ข้างบน ผมจะอยู่ข้างบนรอดู มาอ้า ล่วงมาทุกคน นี่ เอิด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  โอเคโอเค โอเค เอ้ยเอ้ยมันจะตาย แทงเออ อืม โอเค มา อืมโอเค นี่พอเองแก้ พอเองเร็วเร็วเร็วนี่ผมจะ auto เลยก็แล้วกัน จะได้เร็วจะได้เร็วรีบรีบ Skibidi top top เจเจ skibidi dom dom อิปอี อิปอีนะเจปปา skibidi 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 อิปซีเจปปา skibidi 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 โอ้ยนะปะ อึดอึด ถ้ามันยังขึ้นหัวซานต้ามันยังช่วยได้อยู่แล้วแหละ อืม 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 ตัวเล็กก็ยังโหด เออไม่ใช่ตัวใหม่ไม่มีตัวใหม่เลย อืม เร็ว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  เออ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 เร็วเร็วเร็ว ไม่เอามาอวดเก่งเดี๋ยวตบเลย ไม่ต้องมามาเอาเลื่อยมาแขวง เรียบร้อยเป็นไงอวดเก่งดีนะ อวดเก่งดีนะใช่ไหมต้องแตก อึด อึดแตก แตก แตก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  นี่ยังพวกเราก็ยังชนะขนาด auto แล้วเนี่ย auto ยังไปได้ขนาดนี้เลยเหรอ auto ดู ดู auto ให้ดูการ auto เลยทุกคน auto skip แล้วดู skip นี่มันหลุดแล้วใช่ไหม แต่ มันก็ยังโดน โดนโดนโจมตีอ่ะอืม อืมอืมอืม ฮ่าเอ้ยอัปเดตได้แล้ว เขาวางอีกตัวหนึ่งเลยก็แล้วกัน มา วางอีกตัวหนึ่งเลย เอ๊ะตรงนี้ มันจะได้โดน นี่ เอ๊ะ เอ้ยเดินจริงด้วย เฮ้ยเอ้ยกริดกริดมาทุกคน กริดมา กริด Skibidi Toilet กริด Skibidi Toilet ไม่แพ้แล้วเราแพ้แล้ว ไม่ ไม่ไม่เราไม่ยอมแพ้ง่ายๆมา แอะ อ่าแม่ทุกคนมันก็ขอกราบตัวลาเพียงแค่นี้กันก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อ่า bye bye ครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ bye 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 นะทุกคน แล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กับช่องพ่อลูกแคทเกมมันด้วยนะครับ บ๊ายบาย